ค่ะ ภาคต่อเมื่อกี้ต้องโทษทีคลิปของ
เมื่อกี้
YouTube เขาจำกัดความสั้น
คืออย่างนี้เรามาคุยกันต่อว่าสี่คนเนี้ยที่ว่าจะได้หมวกจะได้ยังไงบ้างใช่ไหม
ใช่
ก็เพราะว่าเนี่ยเห็นบอกเขาบอกว่าอย่างสี่คนเนี้ยนะครับอย่างคุณ
คุณออส
ละ คุณออสนะบอกว่าข้าวผัดคุณหนูอ๋อเปลี่ยนจากกุ้งเป็นเป็นปู
อ่าฮะ อ่าฮะ กุ้งเป็นบลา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 
อะไรนั้น
เราอยากเห็น ถ้าถ่ายโพสต์มาปุ๊บ
นะ
ได้หมวก
อ่า
อ่าเราส่งหมวกให้เลย
คือหมายว่า ทำกับข้าวมานะครับแล้วก็ถ่ายรูปมาแล้วก็มา
ถ่ายไม่ต้องไม่ต้องถ่ายวิธีทางการทำ
อ่า
ทำเสร็จแล้วใส่จานให้คุณหนูทาน
แล้วก็ถ่ายรูป
ถ้ามีรูปน้องด้วยก็กิ๊บเก๋นะแต่ก็คือแล้วแต่แล้วแต่
อืม พอได้ได้รูปมานะแล้วมาโพสต์นะก็จะได้หมวกไปเลยนะครับหมวกลักษณะหน้าตาคล้ายๆอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะ ใช่อย่างเงี้ยนะ
นะฮะก็บอก
อ่าฮะ ประมาณนั้น
อาจจะประมาณนี้นะครับทั้ง
ค่ะส่วนน้องเอ่อชอมพอหรือเปล่านะคะ
ชอมพอ
เออชื่อน่ารักนะ
อืม
อือฮะก็อย่างเป็นเป็นไข่เจียวใส่ต้นหอมต้นหอมก็อ่ะ
ได
ทำมาแล้วถ่ายรูปแกลกมาให้เราดูว่าหน้าตาไข่เจียวต้นหอมเป็นยังไงทำไมคุณน้องถึงนะ
้นะ เออ
ส่วน ส่วนคุณนุชด้วยนะคะที่บอกว่าข้าวผัดไข่น้ำใส่ไข่แล้วก็คุณเอ่อ
คุณสมาธคร
ประมาณนั้นขออภัยถ้าอ่านผิด
สม สม
<laughs> วงใหญ่ต้มจืดเต้าหู้หมูสับใส่วุ้นเส้นนะคะเหล่านี้สี่ท่าน
ถ้าเกิดว่าสี่ท่านเนี้ยถ่ายรูปตอนที่ทำเออตอนที่ทำกับข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ถ่ายลง
เอาที่มันเป็นเสร็จแล้วแหละใส่จานอืมมา
เออ แล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ยสมมติคนคนเนี้ยคุณ
ผู้โชคดีของเราคุณไข่มุกได้เสื้อแล้ว
ไข่มุกนะครับ อยากจะเล่นร่วมได้อีกไหม ได้
ได้ให้ให้เพราะห้าท่านเองอ่ะนะอุตส่าห์มาแชร์เมนูอร่อยๆนะคะก็อันนี้เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมพิเศษ
ให้ให้ เออ อ่า อืม
ฉะนั้นอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์สำหรับคนที่เข้ามาโพสต์เมนูลูกๆนะคะห้าท่านนี้
อืม อืม เท่ากับว่างานนี้ leekid ก็มีกิจกรรมให้เล่นสนุกเยอะแยะเลยเนาะ
ก็ไม่อยากแพ้ลีผู้ใหญ่อะค่ะฉะนั้นเราจะแบ่งกลุ่มกันอย่างได้เห็นได้ชัดถ้าสมมติคุณพ่อคุณคุณพ่อที่มีลูก
<laughs> อืม
แล้วก็จะจูงลูกมาใส่ลีหรือจะพาลีมาใส่อะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เราก็นะทำงานร่วมกัน
อืม ยังไงเรามีกิจกรรมแบบนี้ก็ฝากleekidไว้ในหัวใจของคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วกันเนอะ
นะคะ อืมปลูกฝังปลูกฝังให้รู้จักleekid นะคะ
พ่อคุณพ่อคุณแม่ใส่ลีผู้ใหญ่แล้วคุณลูกก็ใส่leekidเข้าไปด้วยนะครับก็เป็นครอบ่ครัวยีนไปเลยนะ
ใช ใช่อ่า
น่ารักน่ารักเขาเคยเข้าไปที่เคาน์เตอร์แล้วโอ้โหแฟชั่นเขากิ๊บเก๋มากนะ
น่ารัก โอเคงั้นอันเราก็คงจะต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วต่อไปเราก็คงจะมีแบบเนี้ยมานำเสนอ
อืมอืม
กันอีกให้เห็นจะๆที่ว่าต้องเป็นคลิปเพราะว่าเราต้องการความโปร่งใสถ้าไม่งั้นลูกค้าก็จะมีนอยๆกันนิดนึงว่าเออมันโปร่งใสไหมกลัวทีมงานจะกักไว้ให้ใครอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม อืม
ก็เอาเป็นว่าไว้ใจเรากันได้ว่าเราสองคนอันนี้คือคุณวิตรีผู้ใหญ่
<laughs> ส่วนคุณเก๋ยูนิเซ็ก
<laughs> คุณเก๋ ลีทั้งใหญ่ ทั้งใหญ่และทั้งเล็กนะคะโอเคงั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสนุกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ